สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่กับเจ้า Triton Athlete ตัวใหม่นะคะ เป็นสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 1,298,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะก็คือจะเป็น 4x4 นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะพามาชมนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีชุดแต่งอะไรที่เราแต่งเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ เริ่มที่ด้านบนนะคะสกู๊ปนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นของชุด Y นะ ถัดลงมานะคะจะเป็นอักษร Mitsubishi นะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ เราก็จัดให้ค่ะ แล้วก็มีครอบไฟหน้าด้วยนะคะ สีดำเงาค่ะ ถัดลงมานะคะ ที่หล่อๆแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกันชนหน้านะคะของ Hamer เลยค่ะ บอกเลยว่าแต่งชุดนี้ไปนะคะ หล่อดุดันมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ อันนี้จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ ถัดลงมานะคะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนล้อแม็กกับยางนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เลย เป็นลายล้อแม็กลายมาเวลนะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะขอบ 20 ค่ะ สเปคยางนะคะอยู่ที่ 26550 R20 นะคะ ก็คือเป็นสีดำตัดสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นบันไดข้างค่ะ ของยี่ห้อ Hamer เหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกค้า request เปลี่ยนใหม่แบบนี้นะคะ เราก็จัดให้ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะจะเป็นเบ้ารองมือของ Triton ค่ะ แล้วก็มีกันสาดข้างค่ะ ด้านบนก็จะเป็นราวหลังคานะคะ สีดำเงาแบบนี้ค่ะ มีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ เป็นคำว่า Triton ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมี roll bar นะคะ ของยี่ห้อ Mitsubishi มาจากโรงงานให้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อเลยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์ 4x4 แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ถัดมาด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีเป็นครอบไฟท้ายค่ะ สีดำเงาแบบนี้มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ครอบฝาท้ายนะคะ ก็จะมีเขียนว่า Mitsubishi นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือตรงรุ่นให้เลย แล้วก็มีอักษร Mitsubishi สีแดงแบบนี้นะคะ ครอบไปอีกทีหนึ่งถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นกันชนหลังนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer เหมือนกันนะคะ ลูกค้า request แบบนี้เราก็จัดให้เลย เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ เรามาดูกันที่ภายในรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบ push start นะ สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย multifunction เรามีให้ครบนะคะ หน้าจอนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวาด้วย กระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีปุ่มไว้กดโหมดการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็สวิตช์นะคะ สามารถกดได้ขับ 2 หรือขับ 4 ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เบาะนะคะของเราเป็นเบาะหนังนะคะ2สีนะคะ จะมีสีดำกับสีส้มนะตัดกันนะคะ ภายในก็คือหล่อมากๆนะคะ ช่องใส่สัมภาระเราก็มีถึง 2 ช่องเลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการพาชมรีวิว Triton Athlete ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากจะทราบโปรโมชั่นสามารถทักมาหาเบียร์ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.